รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมนะครับโดนจากช่อง Captain DIY นะครับ ตอนนี้ก็ผมมาอยู่ที่ Station Charge ของ Evolt ที่พระราม6นะครับ วันนี้ไปขับ Lalamove มานะครับ ได้ 1 งานเมื่อเช้านี้นะครับ งานเดียวได้มา 600 เลยนะครับ ก็แล้วก็แบตเมื่อเช้ามันเหลือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลยมาถึงตรงนี้นะครับ จากแถว ร่มเกล้านะครับ มาถึงในเมืองเลยเขต หลานหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่ง 2 จุดนะครับ แล้วก็แบตเหลือประมาณ 50% 55% นะครับ ก็เลย แวะชาร์จนะครับที่ Evolt นะครับ ก็ การชาร์จเนี่ยง่ายมากเลยตู้ที่ Evolt นะครับ มันจะมี 2 จุดนะครับ จุดหนึ่งเนี่ยที่อยู่ ด้านหน้านะครับ เมื่อเราเลี้ยวเข้ามาเนี่ยตัวนั้นเนี่ยกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ จะมีป้ายติดว่าซ่อมอยู่ใช้ไม่ได้ เราต้องขับเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นจุด Station Charging ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น อยู่ติดกับอยู่หน้าตึกกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานเหมืองแร่นะครับ ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ จะมีพี่รปภ.เข้ามาช่วยดูให้ แต่ว่าเราต้องมีบัตรนะครับ หรือไม่ก็เป็น Application แบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ รูดปื๊ดรูดปื๊ดง่ายมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เป็นสไตล์ของ Evolt เขานะครับ ใช้งานง่าย เดี๋ยวผมจะไปทานข้าวแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เราชาร์จมานะครับ ที่หน้าจอตู้เนี่ย35 นาที แต่ว่าที่ แอป iSmart เนี่ยจะเห็นว่า36 นาทีนะครับ ได้มาที่ 89% แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะพอแล้วนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ในตู้ 90 ของในแอป 89 นะครับ ก็ใกล้เคียงกันโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพอแล้ว แล้วก็เราก็จะกด ลองกดออกจากแอปดูนะครับ นี่มันก็ขึ้นว่ามองเห็นไหมผมขยับก่อน ให้ swipe to end charge นะครับ นี่มันขึ้นว่าให้ swipe to end charge ปึ๊บ เสียงตู้ก็เงียบลงไปเลยนะครับ มันก็เริ่มกระบวนการหยุดชาร์จ ด้าน 37 นาที 17.4 กิโลวัตต์นะครับ ที่แอปมันบอก ก็ฟรีอยู่นะครับ แล้วก็ดันไป จบเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณ